สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรัก ของชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ การทำนายมีทั้งหมด 3 part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ Time stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะ part ของคนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักนะคะเป็นยังไง Page of Swords นะคะ The Star Nine of Pentacles เด่นมากเลยนะคะ เกี่ยวกับคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยนะ ชาวธาตุลมค่อนข้างเด่นหรือมีอิทธิพลต่อคุณนะคะ กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณมีเกณฑ์ได้ออกไปข้างนอกนะ มีเกณฑ์ในที่นี้คือตัวคุณต้องเปิดโอกาสตัวเองให้ออกไปด้วยเนาะ ออกไปข้างนอกนะคะ ไปเจอผู้คนบอกเลยว่าเด่นมากเลยนะคะ ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะไปเตะตาใครบางคนนะคะ แล้วมองว่าเข้ามามากกว่า1คนด้วยซ้ำนะคะ จะเข้ามาพูดคุยอยากทำความรู้จักกับคุณนะคะ อยากจะจีบคุณนั่นแหละเข้ามาแบบ แนวรุกนิดหนึ่งนะคะ จะไม่เข้ามาแบบนุ่มๆนิ่มๆนะคะ รุกเลยทีเดียวนะคะ เด่นมากๆเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่และคนใหม่ที่เข้ามานะคะ โอเค ทีนี้เราขอดูคนใหม่ที่โดดเด่นหน่อยละกันนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้าง โสดจริงหรือเปล่า 8 เหรียญ 8 ดาบ 3 ถ้วยนะคะ คนคนนี้ชอบเข้าสังคมนะคะ เขาชอบเข้าสังคม เขาชอบเจอแบบเพื่อนฝูง เป็นคนที่ friendly นะคะ friendly ถามว่ามีคนคุยไหม ก็มีบ้างนะคะ ก็มีคนคุยๆอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่ได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์อะไร ชอบทำตัวโสด ชอบแบบชิลๆอ่ะ คือชอบไปกับกลุ่มเพื่อนมากกว่านะคะ กลุ่มเพื่อนต่างๆนะ สำหรับตัวเขาความรักในเรื่องราวความรักหรือการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เขายังไม่พร้อมอ่ะ พูดง่ายๆว่ายังไม่พร้อมที่จะ commitment กับใคร หรือยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องราวที่จะมีการ commitment กับใครนะ เหมือนแบบหาคนเข้ามาพูดคุยทำความรู้จักกันเป็นคนคุย อะไรอย่างเงี้ย เป็นหลักนะคะ โอเค ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งคุณนะคะ Overload นะคะ หยุดความร่วมมือ สูญเสีย มองว่าตัวคุณเนี่ยรับเขาเข้ามา เป็นลักษณะของการทำความรู้จักกัน แต่สุดท้ายแล้วคุณอาจจะปล่อยเขาไปนะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าจะมีแรงกดดันบางอย่าง หรือคุยกันไปแล้วมันไม่คลิก มันไม่ถูกใจกันหลังจากนั้นนั่นเองนะคะ ส่วนตัวคนนี้ล่ะคะ คนที่เข้ามาเนี่ย ชอบเก็บนะคะ ชอบหาคนเข้ามาเก็บเข้ามาคุยเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่พร้อมที่จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์กับใครหรือยังไม่อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครแค่อยากที่จะแบบดูแลเอาใจใส่กันแต่ไม่ผูกมัดอะนะคะจะประมาณนั้นเนาะ ต่อไปนะคะเรามาดูว่าคนคนนี้เนี่ย คิดเข้ามาแบบ หวังไม่ดีกับเราหรือเปล่าหรือจริงๆก็ชอบแหละหรือยังไงนะคะ เขายังไงกับคุณกันแน่นะคนเนี้ย 9เหรียญ Wheel of Fortune Knight of Wands ก็ อยากทำความรู้จักคุณนะคะแต่ถามว่าจริงจังไหมก็ไม่ได้จริงจังนะนี่ต้องบอกตรงๆนะคะจากหน้าไพ่เนาะว่าเขายังไม่ได้จริงจังขนาดนั้นชอบและชอบอยากทำความรู้จักอยากที่จะเป็นคนคุยอีกคนนึงนะคะทำความรู้จักกันแต่ ยังไม่ถึงขั้นในเรื่องของการพัฒนาเนาะอันนี้ก็ต้องแบบเข้าใจตรงนี้ฝั่งเขาฝั่งคุณต่อนะคะคิดแล้วรู้สึกยังไง The Sun The Star อย่าหลงรักเขานะ พยายามอย่าหลงรักเขานะ นะคะรักตัวเองให้มากๆก่อนอาจจะแบบมี feeling ที่รู้สึกดีบ้างแต่คุณก็ ถอยใจตัวเองมาได้นะคะหรือพยายามที่จะ ข่มใจหรือตัด มีช่องว่างอะค่ะให้กับตัวเองกับฝั่งเขาเนาะมีช่องว่างระหว่างกลางระหว่างตัวคุณกับตัวเขาที่จะไม่เผลอเอาใจไปลงเยอะหรือคุยเยอะเกินไปหรืออะไรแล้วก็พยายามระมัดระวังใจตัวเราเองพอสมควรนะจากหน้าไพ่ นะคะเราก็แอบกังวลว่าตัวเขาเนี่ยแบบมาเช็คเรตติ้งหรือเปล่ามา ชอบเราเพราะอย่างอื่นหรือเปล่าโน่นนั่นนี่นะคะคุณก็พอจะแบบสังเกตได้อะด้วยตัวคุณเองอะนะคะว่ามันประมาณไหนเนาะ ต่อไปบทสรุป Nine of Cups เห็นไหม เด่นมากเลยว่าคนเข้ามา8ดาวแต่ตัวเขาอะดันเป็นคนที่ยังไม่พร้อมที่จะ commitment อีกอย่างตัวคุณเองก็ ตื่นเต้นแหละกับการที่มีคนเข้ามาแต่ใจเนี่ยถามว่าเปิดแบบ 100% ให้กับคนใหม่หรือเปล่าถ้าไม่ถูกใจคุณก็ไม่อยากเปิดเท่าไหร่แล้วคุณก็อยากที่จะรู้จักคนคนนั้นไปอีกสักหน่อยหนึ่งเพื่อ make sure ว่าจริงๆคุณชอบเขาแค่ไหนนะคะแต่ไปๆมามองว่า ความเป็นตัวตนของคนใหม่ที่เข้ามาจะทำให้คุณแบบได้เห็นชัดเลยว่าโอเคเคลียร์มันคงไปต่อไม่ได้ในลักษณะของการเป็นแฟนหรือเป็นคนคุยหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะคุณเล็งเห็นแล้วมันล่องลอยมันไม่เห็นปลายทางกับคนคนนี้นะคะ engagement นะคะรักตัวเองก่อนถ้าคุณต้องการคนที่เป็นแบบ engagement ของคุณนะคะให้หันมารักตัวเองก่อนมันจะเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเราแล้วก็ดึงดูดคนที่ คนที่เขาจะเห็นคุณค่าของเรานะคะ past life relationship จริงๆแล้วตัวคุณมีคู่ของคุณอยู่แล้ว ซึ่งมองว่าคนนี้ยังไม่ใช่นะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณในทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็ขออวยพรนะคะ ให้แก่คนที่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้นะคะ ได้พบเจอกับความรักที่คุณใฝ่ฝันนะคะ ให้เข้ามาโดยเร็วนะคะ เป็นของขวัญนะคะ คริสต์มาสให้กับคุณ ของขวัญปีใหม่ในปีนี้ สิ้นปีคุณจะต้องมีแฟนและเป็นแฟนที่ดี เป็นคนรักที่ดีให้กับคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ มาดูสถานการณ์ฝั่งของคุณ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณนะคะ King of Swords นะคะ Emperor 8 ไม้เท้า Queen of Pentacles แล้วก็ Justice นะคะ เด่นๆเลยจะเป็นชาวธาตุไฟ เป็นชาวธาตุดินนะคะ แล้วก็ชาวธาตุลมเนาะ แล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ กุมเมถุนหรือตุลมังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ มองว่าคุณค่อนข้างเป็นคนที่เป็นบอสในความสัมพันธ์เนาะ เป็นไพ่ King Queen Emperor อีกนะคะ เป็นฝ่ายที่ control ความเป็นไปของความสัมพันธ์ หรือเป็นฝ่ายจัดการนะคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ คือคุณจะรู้สึกว่าจากหน้าไพ่เนี่ยดูเหมือนตัวคุณจะตัวใหญ่กว่า นะคะ กว่าคนคุยของคุณนะคะ มองว่าความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจจะไปค่อนข้างรวดเร็วนิดนึงนะคะ ไปค่อนข้างเร็วอาจจะมีแบบ เหมือนเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ย มีการ treat การดูแลกันต่างๆที่เหมือนเป็นแฟนกัน ความสัมพันธ์พุ่งไปอย่างรวดเร็วนะคะ Justice คือคุณเริ่มมีความรู้สึกว่าอยากได้ความชัดเจน หรือมีอะไรที่แบบ มันจะต้อง มีการตัดสินใจบางอย่างในความสัมพันธ์แล้วแหละนะคะ ส่วนฝั่งคนคุยของคุณล่ะคะเป็นยังไงบ้าง ฝั่งคนคุย 9 ไม้เท้า 2ตัวคนคนนี้นะคะ บอกเลยว่าเขาก็มีตัวเลือกนะ มีตัวเลือกอยู่นะคะ แล้วก็พยายามที่จะปิดกั้น ปิดบัง ปิดเป็นความลับไม่ให้คุณได้รู้ แต่มีเกณฑ์ว่าเขาจะโป๊แตก นะคะ จนเขาอาจจะต้องตัดตัวเลือกตัวนั้นออกไป นะคะ ตัดตัวเลือก ที่มีอยู่อะค่ะ ตัดทิ้งออกไป แล้วก็มองว่าจะเป็นฝ่ายที่ ก็ต้องยอมคุณอะ เพราะว่าจากหน้าไพ่มองแล้วเนี่ย ยังไงคุณก็ดูมีอำนาจเหนือกว่าเขานะคะ หรือเป็นดวงที่ ใหญ่กว่าคนคุยนั่นเองนะคะ ขยายความนิดนึง ขยายสถานการณ์นะคะ ฝั่งคุณนะ เชื่อนิรันดร์ นิติรันดร์นะคะ ไพ่เดทเนาะ ของขวัญบำเรอสุขการเตรียมตัวนะคะ ตัวคุณเนี่ยคุณมองว่าถ้าฝั่งเขานะ ไม่อยู่ภายในอำนาจหรือเขาเรียกอะไร มันไม่โหดถึงขั้นแบบอยู่ใต้อำนาจของฉันบลาบลาบลาขนาดนั้น แต่เป็นฟีลที่ เธอต้องมีความรู้สึกว่า มันต้องมีความแฟร์นะ ฉันยอมเธอได้บ้างบางครั้ง เธอก็ต้องยอมฉันได้บ้างบางครั้ง แต่ถ้า ฉันรู้สึกว่า มันไม่แฟร์ในความสัมพันธ์หรืออะไรอ่ะ ฉันตัดจบนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคุณเป็นการยื่นคำขาดด้วยนะคะ เป็นการยื่นคำขาดของการที่เขาโป๊ะแตกต่างๆ เกี่ยวกับตัวเลือกที่มีนะคะ สิ่งที่ปกปิดปิดไว้นะคะ จะถูกเปิดเผยนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ให้โอกาสเขานะ ถ้าตัวเขาอะเลือกที่จะตัดตัวเลือกนั้น คุณก็ให้โอกาสเขาและมองว่าโอเค ฉันก็เลิศอยู่ในระดับหนึ่งนะ บำเรอสุขนะคะ ฉันก็เลิศอยู่ในระดับหนึ่ง เราพร้อมและที่จะเตรียมตัวไปต่อในอีกขั้นหนึ่งของความสัมพันธ์นะคะ ฝั่งเขาล่ะคะ คุมขัง <laughs> เขารู้สึกเหมือนแบบเขาทำอะไรไม่ค่อยได้เลยอะไรเงี้ย นะคะ ทำอะไรไม่ค่อยได้เลย เหมือนถูกแบบ control นิดนึงนะคะ หักดิบ เพราะเขาก็ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจที่จะตัดตัวเลือกนั้น แต่เป็นการหักดิบหรือตัดจบตัวเลือกนั้นเพื่อที่จะริเริ่มไปกับคุณนะคะ เพราะเขาเห็นถึงความแบบ ความใส่ใจ ความรักต่างๆ คุณค่าต่างๆที่คุณมองเห็นเขานะคะ แล้วเขาก็มองเห็นสิ่งดีๆในตัวคุณ มันไม่ถึงกับว่า เฮ้ย ฉันรับไม่ได้ในความแบบว่าจัดการความแบบตัวเล็กในความสัมพันธ์หรืออะไรข้อเสียต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนถูกแบบ จำกัดนู่นนั่นนี่นะคะ ต่างๆ แต่ก็รู้สึกว่า มันก็ไม่ใช่ปัญหาที่ทำให้เขาแบบต้องตัดคุณนะนึกออกไหมนะคะ ต่อไปเรามาดูความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณกันบ้าง คิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ เจ็ดไม้เท้า นี่ไงเขาพยายามที่จะแบบ <coughs> มีแบบปิดกั้น มีกำแพง ความลับบางอย่างนะคะ แต่นั่นแหละมันก็ถูก เปิดเผยแล้วนะคะ หรือว่าโป๊แตกแล้วในฝั่งของเขา ก็อาจมีบางอย่างที่เขาไม่พอใจแหละ แต่ก็ไม่ค่อยกล้าอะไรเท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยกล้าอะไรเท่าไหร่ ใดๆก็คือมองว่าถ้าคุณ แค่คุณรักเขา แล้วเขารู้สึกว่าคุณเป็นที่ที่ปลอดภัย คุณเป็นที่ที่แบบ คือข้อดีของคุณก็มีเยอะอะ แล้วเขาก็มองเห็นจุดนั้นนะคะว่าคุณแคร์เขาขนาดไหน คุณให้โอกาสเขายังไงอะไรยังไงบ้าง แล้วเขาอยู่กับคุณแล้วเขา safe นะ ไอความเป็นตัวตนเดิมที่แบบ คุยไปเรื่อย หรือมีตัวเลือกต่างๆ มันก็ทำให้เขาแบบโตขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งนะคะ เขาก็มองว่ามันก็เป็นข้อดีอยู่นะคะ โอเค ฟังคุณนะคะ คิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเขานะ Queen of Swords Queen of Wands นะคะ เนี่ยดิ ไพ่ฝั่งคุณจะเป็นไพ่แบบไพ่คิง ไพ่ควีน ดูสิ เธอดูสิ เป็นไพ่ใหญ่ๆนะคะ เป็นไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย โอเค ฝั่งคุณนะคะ นี่จัดการต่างๆในความสัมพันธ์เธอนู่นเธออย่างนี้ เธออย่างนั้นนะคะ แต่เป็นคนที่เก่ง นะคะ รู้ว่าควรจะรักแบบไหน นะคะ ให้โอกาสมากน้อยแค่ไหน ถึงแม้ว่าในใจเนี่ย เอาจริงภายนอกควรจะดูแบบเข้าใจเขาให้โอกาสเขาหรือ ตัวใหญ่ในความสัมพันธ์จัดการต่างๆ แต่คุณก็มีมุมของความอ่อนแอเหมือนกัน แต่แค่ไม่อยากให้เขาได้เห็นถึงจุดอ่อนของคุณเท่านั้นเอง นะคะ พยายามปกปิด ความรู้สึกแย่ในใจนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเข้มแข็งออกมาให้เขาได้เห็น อยากให้เขาได้เห็นมุมที่ ฉันเก่งนะ ฉันแบบ ให้เขาเคารพให้เกียรติในตัวเราอะประมาณนั้น บทสรุปนะคะ Page of Cup นะคะ Chariot นะ ความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะได้ไปหน้ากันต่อนะคะ คนที่ไม่อยู่ในกฎเกณฑ์ของคุณหรือว่า เขานอกลู่นอกทางเนี่ยก็จะวนกลับมาเป็นเด็กดีในสังกัดของคุณหรือในความสัมพันธ์ของคุณนั่นเองนะคะ โอเค คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักเพราะคุณเห็นคุณค่าของตัวเอง เขาจึงเห็นคุณค่าของคุณนะคะ เร็วๆนี้อาจจะมีการตัดสินใจนะคะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นไปต่อนั่นเองก็คือเรื่องของการที่ตัวเขาตัดตัวเลือกนั่นเองนะคะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ ไพ่สอบกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ไพ่ในฝั่งคุณ สถานการณ์ 4ถ้วย Devil 6ไม้เท้า Judgment นะคะ แล้วก็ 6ถ้วยนะคะ บอกเลยว่า หลายๆอย่างนะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะมีคนเข้ามานะคะ แต่คุณไม่ได้สนใจหรือไม่ได้ใส่ใจ ไม่หันหน้าไปมอง ไม่ คือโฟกัสแค่คนรักหรือความสัมพันธ์ที่มีอยู่ นะคะ และในขณะเดียวกันคุณอาจจะรู้สึกว่าถึงแม้ว่าคนรักอาจจะดูเพิกเฉยเฉยชาไม่ค่อยสนใจคุณในช่วงนี้ แต่ก็บ่ย่านไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องแบบ ไปเช็คเรตติ้งกับคนอื่น แบบว่าเรียกร้องความสนใจเขาโดยใช้ปัจจัยภายนอกอะไรขนาดนั้น คือค่อนข้างมีความมั่นคงในใจ แล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะทำในสิ่งที่มันถูกต้องนะคะ คุณมองว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทกับความรักสิ่งที่คุณมีความซื่อสัตย์ต่างๆ คุณจะได้รับการเอาใจใส่ คุณจะได้รับการมองถูกมองคุณค่าจากคนรักซึ่งไพ่ออกมาในทิศทางนั้นนะคะ จะมีการปรับความเข้าใจขึ้นหรือในช่วงของกลางถึงปลายไตรมาสนะคะ เท่าไหร่อ่ะ 9 10 11 12 13 15 ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถูกได้รับการเอาใจใส่ดูแบบคนรักเริ่มที่จะ ใส่ใจเรามากขึ้นดูแลเรามากขึ้นสิ่งที่เราพยายามทุ่มเทต่างๆมันเริ่มเห็นแหละว่าความซื่อสัตย์ของเราอะนะคะ มัน เห็นผลจริงๆนะเขาเห็นค่าตรงนี้นะอะไรเงี้ย คนรักล่ะคะเป็นยังไงบ้าง King of Pentacles Strength The Moon Page of Cups นะคะ Tower ขยาย Tower นิดนึง มองว่า มีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ จะยุ่งเรื่องงานหรืออะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ คือมีผลทางใจบางอย่างต่อเขาเกี่ยวกับปัจจัยภายนอกนะคะ เรื่องเงิน เรื่องงาน นะคะ จึงทำให้เขารู้สึกว่าเขาหมกมุ่นอยู่กับปัญหาของตัวเอง จนบางที เพิกเฉยหรือมองข้ามในเรื่องของตัวคุณไปนะคะ คือตัวเขาอยากที่จะเข้มแข็งให้ได้ด้วยตัวเอง ไม่อยากเอาภาระใจตรงเนี้ยไปฝากไว้กับคุณ ไปรบกวนคุณอะไรมากมายนะคะ แต่ในช่วงของ ในขณะเดียวกันที่เขาเริ่มที่จะแบบ คือเขาไม่ได้เพิกเฉยแบบตลอดไปนึกออกไหม คือก็มีบางจุดที่ทำให้เขาแบบ ตึ้งขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยมันยังมีอีกคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราก็ต้อง ให้ความสำคัญไม่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็คิดตรงนี้ได้นะคะ ก็เลยอาจจะมีความรู้สึกว่า มี reaction บางอย่างในการที่ แบบ เข้าหาคุณมากขึ้นนะ แบบเอาใจใส่คุณบ้างอะไรอย่างเงี้ย ให้มันแบบกระเตื้องขึ้นมานิดนึงนะคะ ขยายนะคะ เพิ่มเติม marriage นะคะ บางคนในที่นี้นะ เป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีการแต่งงานแล้วนะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ก่อนแต่งใดๆก็ตามนะคะ ความขัดแย้งต่างๆนะคะ มันถูกเก็บเอาไว้ในใจนะ ขัดแย้งที่เก็บเอาไว้ในใจ หรืออาจจะมีการพูดออกไปบ้าง แต่ ก็ไม่ได้แบบ เยอะขนาดนั้น อาจจะมีการพูดแบบให้เขาเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย แต่มันไม่ใช่การถกเถียงซะจนน่ากลัวนะคะ เพราะตัวคุณเองก็กลัวในเรื่องของการสูญเสียเหมือนกัน คุณก็ คงคิดแหละว่าตัวเขาก็คงจะมีอะไรที่จะต้องทำหรือต้องคิดเหมือนกัน ไม่ใช่มีแค่เราแบบ 100% ในชีวิตขนาดนั้นนะคะ ในช่วงของปลายไตรมาสจะมีไอเดียหรือมีความคิดบางอย่างที่จะ กระทำในความสัมพันธ์อย่างเช่น การท่องเที่ยวหรือทำบางอย่างให้มันดูชิลมากขึ้นนะคะ ฝั่งเขาล่ะค่ะ Accident เพ้อฝัน โจรกรรม เขากลัว ว่า เหมือนเขาเองก็รู้นะว่าเหมือนมีคนเข้ามาชอบหรือมาจีบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตัวเขาก็ ไม่อยากที่จะ ให้เรื่องนั้นมันเกิดขึ้นหรอกนะคะ ก็มองว่า รู้ว่ามันอาจจะทำให้ตัวเขาเนี่ย ต้องเป็นประเด็นหลังจากนั้นนะคะ หรือแบบหงุดหงิดหรือต้องสูญเสียอะไรบางอย่างไปนะคะ ก็พยายามที่จะแก้ไขให้รวดเร็วที่สุด โดยที่ปัญหาเขาก็มีแต่ คือเขาก็ต้องจัดการ balance ทั้งสองสิ่งให้ได้ ซึ่งมองว่าทำได้ไหมทำได้นะคะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เป็นยังไงบ้าง 8ดาบ คุณมีความกังวลนะคะ กังวลใจระแวงใจ คือถามว่าเขาเชื่อใจคุณไหม เกี่ยวกับความซื่อสัตย์เขาก็เชื่อใจ แต่มันก็อดคิดไม่ได้หรอก มันก็แอบกังวลไม่ได้หรอกนะคะ แต่เขาได้เห็นแล้วว่าคุณแบบได้ทำอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ย มั่นใจนะคะ หรือทุกอย่างมันดูกระจ่างแจ้งอะ มันดูชัดเจนนะคะ เขาเห็นความชัดเจนในตัวคุณ ในการกระทำของคุณ ดังนั้น ความรู้สึกกังวล ความที่มันขัดข้องอยู่ในใจ ความอะไรต่างๆ ความระแวงต่างๆ ก็ถูก ปล่อยวางออกมานะคะ ฟังตัวคุณล่ะคะ คิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเขา ห้าไม้เท้า แอบหงุดหงิดในใจนะ แอบกลัวว่าแบบทำไมฉันไม่สำคัญหรอ ฉันดูแบบ ไม่รักฉันหรอ ไม่แบบฉันไม่สำคัญใช่ไหม เธอถึงไม่ค่อยให้ความสำคัญกับฉันในช่วงนี้ เธอถึงแบบไม่ค่อยแคร์อะไรต่างๆนะคะ ก็เป็นความคิดเยอะคิดมาก เป็นความน้อยๆ เป็นความน้อยอกน้อยใจนะคะ แอบเสียใจอยู่คนเดียว แอบแบบกังวลเครียดอยู่คนเดียวแบกทุกความรู้สึกเอาไว้นะคะ อาจจะมีพูดออกไปบ้างนะคะ แต่ค่อนข้างจะน้อยนะจากหน้าไพ่เนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะแก้ไขความรู้สึกเนี้ย หรือรอให้เขาแบบพร้อมแล้วก็ค่อยคุยค่อยพูดนะคะ โอเค บทสรุป 6ถ้วยนะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยไม่ต้องกังวลเลย ห่างกันหรือหันหลังกันหรือรู้สึกแบบ ไม่เข้าอกเข้าใจกันก็จะได้รับการเคลียร์ใจนะคะ จะได้รับการเคลียร์ใจขอแค่คุณ balance ความคิดของคุณ ความรู้สึกของคุณ และก็ยึดมั่นในความซื่อสัตย์ของคุณ เท่านั้นก็เลิศแล้วนะคะ ฮันนีมูน separation นะคะ ความห่างกัน เดี๋ยวก็จะได้มีการแบบ กลับมาปรับความเข้าใจกัน แค่ปลดปล่อยตัวเองจากความ คิดที่มันแบบยังแบกอยู่ หรือความรู้สึกที่มันแบบน้อยอกน้อยใจ เก็บไว้ สานต่อไปในทุกๆวัน เก็บเรื่องเมื่อวาน เก็บความรู้สึกของเมื่อวาน มาใช้ในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นเรื้อรังในความรู้สึกนะคะ แล้วการที่เราจะ balance ความคิดความรู้สึกของตัวเองมันก็จะยากไปในอีกระดับหนึ่งนะคะ ความสัมพันธ์ที่จะได้กลับมาแก้ได้เนี่ย บอกเลยว่าอาจจะไม่ใช่ทุกคู่ของกรกฎนะคะ ที่สถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนาะ ถ้าคุณนะคะ ไม่มีการปรับ ไม่มีการพยายามที่จะ balance ความคิดของตัวเองตรงเนี้ย โอกาสที่จะห่าง แล้วกลับมาปรับความเข้าใจเนี่ยจะใช้เวลานานกว่าคนที่สามารถปรับจูนตัวเองได้นะคะ โอเค คลิปของกรกฎก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณในทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ